เชิญครับ ทุกอย่างเลยฮะทุกอย่างที่คุณคิดว่าคุณทำได้เชิญเลยฮะ หมดเวลาฮะหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาก่อนพอดีฮะหมดเวลาก่อนพอดีโอ้โหหมดเวลาก่อนพอดี10 วินาทีเอาละฮะ โอ้โห เอาละฮะเมื่อกี้คุณเกือบนะฮะแต่มันหมดเวลาไปก่อนต่อไปครับชาลอตคุณจะได้เอาคืน10 วินาทีนะครับทีมงานช่วยจับเวลาด้วยนะครับ10 วินาทีอิงฟ้าพร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมทำนิ่งๆไว้นะครับ ชาลอตครับ10 วินาทีเอาให้หลุดให้ได้ให้พี่คนนี้แพ้เราให้ได้เชิญครับ หมดเวลาฮะโอ้โห เอาฮะเอายังไงดีอะเอายังไงดี เอายังไงดี